เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราใน SV League ญี่ปุ่นที่ตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 7 ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับญี่ปุ่นถึงขั้นทึ่งเลยทีเดียวครับชัชชุอรคืนฟอร์มเทพครับเป็นไปได้อย่างไรสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโดน drop อยู่ในตัวสำรองแต่สัปดาห์นี้กลับมาพังอาจเฉยเลยนะครับมาดูกันรวมไปถึงฟอร์มของอัจฉราพรที่โคตรโหดจริงๆตอนนี้ NEC พุ่งทะยานเป็นที่เรียบร้อยพร้อมมาสรุปผลงานของสาวไทยในสัปดาห์ที่ 7 ที่มีเกมไทยดาร์บี้แมตช์กันถึง 2 คู่เลยทีเดียวนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับเกิดขึ้นจริงครับเรียกได้ว่าสาวไทยของเราครับทำเอาแฟนๆญี่ปุ่นถึงกับต้องทึ่งกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการแข่งขัน SV League ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห เข้าสู่สัปดาห์ที่ 7 ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายนสัปดาห์นี้น่าสนใจตรงที่มีเกมดาร์บี้แมตช์สาวไทยดวลกันเองถึง 2 คู่นะครับแต่คู่ไฮไลท์สำคัญที่แข่งก่อนใครเขาเลยนะครับแล้วก็มีกระแสฮือฮาในประเทศไทยแบบสุดๆเลยทีเดียวเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น เกมที่วิกตอริน่าฮิเมจิซึ่งมีชัชชุอร โมกศรีนะครับเป็นตัวตบทำแต้มคนสำคัญนะครับเป็นที่ฮือฮาเลยครับเพราะว่าเกมนัดล่าสุดเนี่ยฮิเมจิเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มยับเอสเตโมริวาเร่แบบไม่เกรงใจใครนะครับ 3-0 เซตเลยทีเดียว 25-22 25-17 และก็ 25-21 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นประเด็นฮือฮาก็คือการกลับมาคืนฟอร์มเก่งของเจ๊บิ๋มครับเกมนี้เธอตบคนเดียว 14 แต้มนะครับไม่มีบล็อกไม่มีเสิร์ฟเอสนะแต่ที่กลายเป็นประเด็นพูดถึงก็คือทีเด็ดลูก 3 เมตรกลางนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมวิกตอริน่าฮิเมจิเนี่ยกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งครับหลังเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับแล้วก็มีหลายคนแอบเป็นห่วงสถานการณ์ของชัชชุอรว่าเธอมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าทำไมโค้ชต้องมีการ drop บุ๋มบิ๋มไปอะไรทำนองเนี้ยแต่เห็นได้ชัดตอนนี้ชัชชุอร comeback กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับมาประสานงานกับทั้งมิยาเบะรวมไปถึงอิโนอูเอะได้อย่างลงตัวและก็กลมกล่อมมากๆเลยทีเดียวนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของฮิเมจิเนี่ย ลงสนามไปทั้งสิ้น 11 นัดชนะ 8 แพ้ไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับเกาะกลุ่มหัวตารางได้อย่างยอดเยี่ยมนะผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยพูดถึงความสบายใจมากๆเลยตอนแรกพวกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแอบเป็นห่วงสถานการณ์ของชัชชุอรว่ากลัวว่าเธอเนี่ยจะกลับคืนฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับเพราะว่าสำคัญมันต้องมีตัวทำแต้มที่เรียกว่าหลากหลายนะครับแล้วก็ชัชชุอรก็เข้ามาตอบโจทย์ในเกมนัดล่าสุดก็เลยกลายเป็นผู้ชนะได้สำเร็จนั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ชัชชุอรถือเป็น หัวเรือนะครับของสาวไทยในลีกญี่ปุ่นนะครับอย่างที่เรารู้เราทราบนะชัชชุอรเป็น1ใน2คนที่จะได้เล่นให้กับทีม All Star ในการแข่งขัน SV League ญี่ปุ่นที่จะจัดในช่วงเดือนมกราคมด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะเป็นสัญลักษณ์ของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกญี่ปุ่นณปัจจุบันของจริงเลยทีเดียวนะใครดูเกมนัดนี้อยู่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมกำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งคู่ที่ก็เรียกได้ว่าเดือดและมันนะครับเป็นเกมดาร์บี้แมตช์สาวไทยครับกุมมะกรีนวิงเปิดบ้านเจอกับ NEC Red Rocket นะครับเรียนกันแบบตรงไปตรงมานะ NEC เหนือกว่ากุมมะกรีนวิงทั้งหมดเลยนะครับก่อนเกมนะเพราะว่ากุมมะยังไม่ชนะเลยทีมซึ่งมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะแล้วก็เกือบจะเป็นแบบนั้นจริงนะเพราะว่า2เซตแรก NEC ก็เอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนะ 21-25 14-25 แต่กุมมะกรีนวิงปีนี้ผมสังเกต ชอบเป็นทีมที่กัดฟันสู้นะครับเหมือนจะขาดแต่ไม่ขาดเซต3ปาดกลับมาชนะได้ 28-26 นะครับซึ่งแน่นอนเซต4ครับ NEC เก๋ากว่านะครับแล้วก็บวกกับฟอร์มที่เรียกว่ากำลังเข้าฝักของ NEC กลับมาพุ่งทะยานเป็นจรวดแดงเหมือนเดิมนะครับโชว์ฟอร์มในเซตที่4เอาชนะไป 25-18 นะเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าน้องเพียวอัจฉราพรเป็นเสาหลักของทีมเลยนะครับลง4เซต ตบไป16ลูกแล้วก็บล็อกไป1ลูกนะครับสกอร์รวมที่ทำได้ในเกมนี้17แต้มนะแต่คนที่ top form สุดๆในเกมนี้ต้องยกให้คนสวยซาโตะนะโอ้โหตบ20บล็อก4ลูกเสิร์ฟเอสอีก1ลูกสกอร์รวม25แต้มนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะสำหรับตัวทำแต้มของ NEC และ Rocket ที่ผมว่าตอนนี้เริ่มปรับจูนแล้วก็เข้าขากันได้มากยิ่งขึ้นนะยูกิโกะวาดะเกมนี้เนี่ยตบไป8บล็อกไป 3นะครับแล้วก็อีกคนก็คือชิมามูระก็คงเส้นคงวาสุดๆเลยไม่แปลกเลยพอเหลือบไปดูตารางคะแนนนะตอนนี้จรวดแดงพุ่งขึ้นมาอยู่หัวตารางแล้วนะครับ ลงสนาม11เกมชนะ7แพ้4นี่คือทีมที่จะประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะ NEC ปีที่แล้วก็รอบปกติก็ไม่ได้แชมป์หรอกนะครับไปได้แชมป์รอบ final นู้นเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะแน่นอนครับนอกเหนือจากผลงานของน้องเพียวเนี่ยเกมนี้กุมะกิมวิงใช้งานทางน้องไก่วิมลรัตน์จากข้อมูลเนี่ยนะครับ ใช้แค่เซต2เซตเดียวน้องไก่ลงมาทำ1แต้มนะครับก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยกุมมะเนี่ยเป็นทีมเดียวในลีกนะที่ยังไม่เจอชัยชนะนะครับ9นัดแพ้รวดนะครับยังไม่มีเกมที่เก็บชัยชนะได้เลยเป็นบ๊วยของตารางนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งดาร์บี้แมตช์นะครับที่ก็ต้องเรียกได้ว่านะรักพี่เสียดายน้องสุดๆครับอารันเมะยามางาตะนะครับที่มียูฟ่าดลพรสินโพนะครับเป็นกำลังหลักในตำแหน่งหัวเสาเจอกับคาริยาควีนซี่นะครับทีมเตยหัตถยาสัปดาห์ที่แล้วผมยังงงเลย คาริยาควีนซี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแพ้คุโรเบะ2นัดรวดครับแต่ว่าสัปดาห์นี้กลับมาเก็บฟอร์มเก่งได้สำเร็จนะครับเป็นฝ่ายบุกไปถล่มเอาชนะอารันเม่3-0เลยครับ 25-16 25-16 และก็ 25-15 เกมค่อนข้างขาดครับเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห คาริยาควินซี่ เหมือนเก็บกดมานะครับแล้วเตยในเกมนี้เนี่ยเธอตบไป6ลูกมีเสิร์ฟ ace 1ลูกแล้วก็บล็อกได้1ลูกนะครับสกอร์รวมของเตยทำไป8แต้มนะครับเป็นกำลังหลักในตำแหน่ง middle block เนาะแล้วก็ส่วนน้องยูฟ่าก็ยังเป็นตัวหลักของทางอารันเม่นะครับลง3เซตตบ9ลูกไม่มีบล็อกไม่มีเสิร์ฟ ace นะแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเอาชนะทีมรุ่นพี่ อย่างคาริยาควีนซี่ได้นะสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าอารันเม่ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น13เกมนะครับชนะ2แล้วก็แพ้ไป11ส่วนคาริยานะครับกลับมาเก็บชัยชนะเหลือจะเชื่อนะต้นฤดูกาลเนี่ยเตยหัตถยาบำรุงสุขเธอประกาศบนเวทีแล้วว่าปีนี้เนี่ยทีมของเธอจะมาล่าแชมป์นะครับแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฟอร์มยังสะดุดต่อเนื่องแพ้เยอะกว่าชนะแต่ก็ต้องมาดูกันแบบยาวๆนะครับตอนนี้ชนะ4แพ้7เดี๋ยวมาติดตามละกันนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ฟอร์มของทีมสาวไทยอีกหนึ่งทีมอย่าง PFU Blue Cats ครับเจอของแข็งเลยเจอกับจ่าฝูงอย่างอาเงโอะนะคุณผู้ชมแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่อาเงโอะตอนนี้โคตรแกร่งเลยครับเป็นฝ่ายบุกมาชนะ 3-1 27 29 25 20 แล้วก็ 19-25 นะครับเซตที่4เนี่ยจบที่ 25 นะครับก็โหแก่งสมราคาจ่าฝูงจริงๆนะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า พีเอฟยู Blue Cat ปีนี้ยอมรับขอบคุณมากครับเพราะว่าดึงสาวไทยไป ร่วมทีม2คนทั้งนุกนิกณัฐนิชา ในตำแหน่งเซตเตอร์ ก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับเกมล่าสุดลง4เซต ไม่มีแต้มนะแต่ว่าคนที่ ยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องและผมดูอยู่นะผมรู้สึกว่านุกนิกเองก็โอ้โหปั้นทัดดาวน่าดูอ่ะคือทัดดาวรู้ใจอ่ะนะครับวิ่งรู้ลายกันนะครับทัดดาวเกมนี้ ตบทำแต้มแบบกระจายเหมือนกันนะครับ10แต้ม4บล็อกกับอีก1เสิร์ฟเอสสกอร์รวม15แต้มแต่ไม่เพียงพอที่จะทำให้ PFU เนี่ยเอาชนะอาเงโอได้นะครับแต่ทัดดาวปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอนะครับสำหรับกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ย นะครับก็ติดเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่จะเล่นในการแข่งขัน All Star SV League ด้วยเช่นกันมีอยู่2คนก็คือชัชชุอร โมกศรีกับทัดดาว นึกแจ้งก็เหมาะสมอ่ะดูตามตัวเลขดูตามสถิติแล้วก็ต้องยอมรับแหละว่าสาวไทยของเราก็มีบทบาทสำคัญกับทีมในลีกของญี่ปุ่นนะครับแต่ต้องบอกเล่ากันแบบตรงไปตรงมาครับวันนี้แค่วันเสาร์ของสัปดาห์ที่7เท่านั้นยังมีโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่24พฤศจิกายนด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันแบบยาวๆว่าสถานการณ์ของสาวไทยเราจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงครับเจาะลึกโดยเฉพาะ SV League ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่ดูเกมอยู่คิดเห็นอย่างไรก็มาร่วมแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ